หมาไปวิ่งไหม ไปวิ่งไหม ฮะ วิ่งไหม วิ่งไหม นั่งลง อืมนั่งลง <coughs> นั่งลงไหนรองเท้าคู่ไหนดูสิ รองเท้าคู่นี้หรือเปล่า คู่นี้ป่ะใช่คู่นี้ไหม ใช่คู่นี้ไหม ใช่คู่นี้ไหม ฮะ ใช่คู่นี้หรือเปล่า ฮะ ใช่คู่นี้ป่ะ ฮะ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  ไปไปรอหน้าบ้านไป อะไร ไปวิ่งไหม ไปท่าน ไป วิ่งกันไป ไป เดิน ไปเร็ว <laughs> หมาผี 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 เฮ้ยเฮ้ยหมาผีหมาผี นี่เลย มานี่ เอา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  ไปวิ่งไหม อืม อืมอืมอ่ะ จูงเองจูงไปจูงแม่ไปวิ่งจูงแม่ไปวิ่งอ่ะอ่ะ เฮ้ยคำรามเว้ยเฮ้ยน่ากลัว ฉี่ก่อนหนึ่งที ฉี่ก่อนหนึ่งปืด ฉี่ก่อน ปืดหนึ่ง เอาไป แม่ไม่มาสักทีวะ ฮะ หืม <coughs> โอ้ย ขอ เอาเอาเอา <coughs> ไป ไปวิ่งกันสองคนไปไป ตกลงจะไปไหมเนี่ยอะ หลายรอบแล้วนะ เอายัง